สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านสู่ Cooking and Grill with Alex นะครับ วันนี้จะพาท่านไปทำแกงเขียวหวานผัดแห้งกันกับกระดูกอ่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปห้องครัวระหว่างทางเดี๋ยวเราชมดอกแก้วไปด้วยนะครับ สวยงามมากๆนะครับ นี่เลย นี่ สวยจริงๆนะครับ ปีหนึ่งก็ประมาณ สองสาม รอบนะครับ ออกดอกแก้วนะครับ ขาวนวลหอมมากๆเลยนะครับ นี่ ร่วงลงมาเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่ หอมมากๆนะครับ ส่วนใหญ่ผึ้งจะมาดมมาเอาเกสรนะครับ ช่วงที่ออกดอกอย่างนี้นะครับ หอมระรื่นชื่นใจจริงๆ สวยงามมากๆเลยนะครับ นี่ดูร่วงเต็มพื้นหมดเลยนะครับ นกอะไรก็ได้เข้ามาอยู่หลบร่มนะครับ สดชื่น สวยงามนะครับ สวยจริงๆ สวนแก้วนะครับ หอมหวนชวนชื่นเลยนะครับ นี่ทางจะไปครัวที่เราจะไปทำอาหารกันวันนี้นะครับ อ้ายหอมชื่นใจครับ ชื่นใจจริงๆ ดอกแก้วนะครับ นี่ร่วงลงเต็มพื้นเลย แน่นไปหมด หอมชื่นใจนะครับ นี่เราปลูกไว้รอบบริเวณร้านเลยนะครับ นี่ร้านอาหารหม้อดินนะครับ ของ Cooking and Grill นะครับ ช่วงนี้ก็ปิดยาวๆนะครับ ไม่รู้ปีไหนจะได้เปิดอีก หรือไม่ก็เลิกเลยตรงๆนะครับ ก็โควิดทีเดียวเป็นเรื่องเป็นราว ใหญ่โตมโหฬาร ธุรกิจพังหมดเลย ครับก็สู้ๆนะครับ ขอให้ทุกท่านสู้ๆ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ ฝ่าฟันวิกฤตกันไปให้ได้นะครับ ล้มแล้วก็ต้องลุกนะครับ ให้กำลังใจกับตัวเองไว้นะครับ หอมดอกแก้วยังไม่อยากไปทำอาหารแล้ว นะครับ วันนี้เราก็ ทำกันอีกสักเมนูหนึ่งนะครับ เรียนพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ บางครั้ง Cooking and Grill with Alex ทำอาหารไทยบ้าง ทำบาร์บีคิวบ้าง แล้วแต่บางช่วงบางโอกาสนะครับ ก็ขอให้มีความสุขในการรับชมทุกๆท่านนะครับ อ่ะ ไป เราไปทำอาหารกันดีกว่าครับ ครับ มาทำอาหารกันดีกว่าครับ นี่คือซี่โครงอ่อนนะครับ นี่เราต้มเมื่อกี้ แล้วก็ เอาออกให้น้ำสะเด็ดนะครับ นี่ครับมะเขือด้วยนะครับ องค์ประกอบหลักนะครับ แล้วก็มีเครื่องแกงเขียวหวานนะครับ ใบโหระพานะครับ นี่องค์ประกอบอีก อย่างหนึ่งนะครับสำหรับเราจะทำเมนู เขียวหวานผัดแห้งกระดูกอ่อนวันนี้นะครับ นี่คือองค์ประกอบโดยรวมนะครับ ก็มีใบโหระพานะครับ กระดูกอ่อนเราไปต้ม ต้มสักห้านาทีสิบนาทีแล้วแต่นะครับ แล้วก็มะเขือ แล้วก็เครื่องแกงเขียวหวาน เครื่องแกงเขียวหวานนี้บางครั้งเราทำเองนะครับ เราผสมเอง แต่วันนี้เราซื้อมา อ่ะผัดกันเลยครับ เราใส่เครื่องแกงแล้วก็กะปิเล็กน้อยนะครับ ลงไป ผัดกับน้ำมันก่อนนะครับ แกงเขียวหวานปกติก็จะใช้น้ำกะทินะครับ แต่วันนี้คือเราทำแกงเขียวหวานผัดแห้งนะครับ กับกระดูกอ่อนนะครับ เนี่ยเราใส่กระดูกอ่อนที่เราลวกเอาไว้นะครับ ลงไปผัดกับเครื่องให้เข้ากันก่อน จากนั้นเดี๋ยวเราก็เติมน้ำลงไปนะครับ หยดน้ำลงไปนิดหน่อยนะครับ นี่ทั่วไปเขาจะใส่น้ำกะทิแกงเขียวหวาน แต่เราไม่ใส่วันนี้ เราทำเป็น เขียวหวานผัดแห้งนะครับ เติมน้ำนิดหน่อยนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ เดี๋ยวเราก็ทำการผัด เพราะว่าหมูอะไรเราก็ลวกมาแล้วนะครับ ผัดให้เข้าเครื่องเข้าเนื้อด้วยกันนะครับ ก่อนใส่มะเขือ ครับ เราก็มาใส่มะเขือกันเลยครับ เดี๋ยวเราก็คลุกเคล้าผัดให้เข้ากันอีกนะครับ ให้มะเขือกับเนื้อเข้าด้วยกันกับเครื่องนะครับ แกงเขียวหวานนะครับ เขียวหวานผัดแห้งกระดูกอ่อนนะครับ วันนี้เราใช้กระดูกหมูอ่อนๆนะครับกรุบกริบเคี้ยวสบาย ครับ จากนั้นเราก็เติมน้ำนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ รอให้มันเดือดนิดหนึ่งก็ใส่เครื่องปรุงพวก น้ำปลาหรือเกลืออะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่ท่านสะดวกจะใส่จะใช้นะครับ แล้วก็ผงปรุงรสนิดหน่อย สุกแล้วครับ นี่เดี๋ยวเราเอาใบโหระพาใส่เลย แล้วก็ปิดไฟนะครับ นี่ใส่ใบโหระพาลงไปเลยนะครับ หอมมากๆนะครับ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะครับ ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ นี่สุกครับ เรียบร้อยเลย เราปิดไฟนะครับ เสร็จแล้วก็ตักใส่ ถ้วยใส่จานได้เลยนะครับ สุกแล้วนะครับ เขียวหวานผัดแห้งกระดูกอ่อนนะครับ ถูกอกถูกใจคลิปนะครับ ก็ขอฝากเป็นกำลังใจนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ จาก Cooking and Grill with Alex นะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ทั้งเก่าทั้งใหม่ที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปต่างๆของ Cooking and Grill นะครับ หวังว่าท่านคงมีความสุขไม่มากก็น้อยนะครับ เราพยายามสรรสร้างอาหาร แปลกๆแหวกแนวนะครับ เรามีร้านอาหารถ้าออกหมดเมนูนี้ก็หลายร้อยนะครับ อาหารไทยเยอะมากนะครับ แต่บริการฝรั่งนะครับ ทั้งคนไทยด้วยนะครับ ก็ขอต้อนรับ แต่ไม่รู้จะเปิดเมื่อไหร่ที่ร้านนะครับ ก็ดูคลิปกันไปก่อนนะครับ เอ่อเกี่ยวกับอาหารชนิดไหนที่ไม่เข้าใจถามได้นะครับ เมสเสจเข้ามายินดีตอบนะครับ เพื่อเป็นวิทยาทานเล็กๆน้อยๆในช่วงเราปิดร้านนะครับ เป็นอาหารที่เผื่อว่าท่านถูกใจอยากจะทำกินไม่ยากนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ